สวัสดีค่ะกิจ แสงการวิจัยแสงและเงานะคะสำหรับวันที่มันมี Leyline Overflow ด้วยนะคุณเราเมื่อ คลิปที่แล้วเราลืมเตือนไปแต่ว่าเดี๋ยวคนส่วนใหญ่ก็น่าจะจำได้อยู่แล้วเนาะคุณ <laughs> เดี๋ยวพอเข้าเกมมามันก็จะมีขึ้นมาตรงหน้านี้เองนะคะส่วนการวิจัยแสงและเงานะคุณ อันนี้ไม่ต้องไม่เป็นไรก็สำหรับวันที่4นะคะวันที่4เลยล่ะวันที่5 <laughs> ขอโทษครับวัตถุที่จมอยู่ใต้ผืนน้ำนะคะรางวัลเหมือนเดิมแล้วก็เขาบอกให้บันทึกภาพซากเรือและซากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ก็คือ มีให้ทำสำเร็จ2ครั้งเนาะก็มีสถานที่ถ่ายภาพนะคุณคือเรา อันนี้เราจำไม่ได้เลยจริงๆค่ะคุณเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปในจุดที่น้องเมลูซีน2คนไปในจุดที่ อันนี้ไม่น่าถ่ายได้ใช่ไหมที่เขาแนะนำละกันนะคะสำหรับจุดที่เขาแนะนำก็จะเป็นตรงนี้นะคะเป็นวัตถุที่จมอยู่ใต้ผืนน้ำถ้าตรงนี้จะมี warp อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา teleport ไปเลยนะคะ teleport มาแล้ว อันนั้นน่าจะ quest นะคะ <laughs> ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวจืดๆหน่อยน้องขอหนึ่งแล้วก็อันนี้ อย่าลืมใส่อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้อันนี้คือซากเรืออับปางใช่ไหม ที่กล่าวถึงเราซูมออกแล้วกันเรืออับปางนะคุณโอเคมีอันนี้1อันนะคะ แล้วก็ ฮะ คือหมดแล้วใช่ไหมคะ จริงๆเราอ๋ออันนี้ไม่ได้ เราสามารถถ่ายจุดอื่นได้อีกไหมคุณ อ๋อมันก็เป็นซากเรืออับปางเช่นกันก็คืออันเดียวกันนะคุณ ไม่ได้ใช้ไม่ได้นะคะ ทีนี้งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอีกจุดหนึ่งของเขาอยู่ตรงไหนนะคะอ้าวอยู่ตรงนี้เหรอคะงั้นเดี๋ยวเราวาร์ปไปนะกิจกรรมวันนี้น่าจะซึมๆหน่อยนะคุณเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าแต่ละจุดเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างเนาะ แต่เขาบอกว่าเป็นถ่ายรูป อันไหนอะเนี่ย ซากของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ไหนอะ อ๋ออันเนี้ยเหรอ โอ้ มีกี่ตัวคุณ <laughs> โอเคมี1นะคะแต่ถ้าเป็นซากแบบนี้รู้สึกว่าคุ้นๆอยู่เหมือนกันนะคุณทั้งหมดบันทึกไป2อันนะคะ ตรงนี้มีให้เล่นด้วย จำได้ว่ามีอีกจุดหนึ่งนะคุณที่เป็นซากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลแล้วก็ซากเรืออับปางไม่แน่ใจเนาะคุณแต่ตอนนี้มันหมดแล้วนะคะมันไม่ได้ขึ้นแนะนำแล้วพอเราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยเขาก็เลย ปิดหมดเลยคุณถ้าจุดอื่นเป็นซากสิ่งมีชีวิต ยังไงก็ต้องเป็นแบบเป็นรูปโครงกระดูกแบบนั้นเราจำได้ว่ามีอยู่จุดหนึ่งนะคะแต่ว่า แต่ปัญหาคือจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยแหละคุณเราว่าไม่เป็นไรคุณวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆละกันนะคุณเดี๋ยวเก็บรางวัลก่อนนะคะก็จะมีเศษซากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลตรงนี้มี1รูปอันนี้เรืออับปางเอ๊ะแล้วถ้าเราถ่ายเรืออับปางอันอื่นแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็คือบอกว่าบันทึกซากสิ่งมีชีวิตก็ น่าจะเป็นซากแบบเดียวกันนะคุณคือคงไม่ถึงขั้นแบบนกอ๋อจริงสิเราไปเก็บนกกระจอกมงกุฎแดงมาแล้วนะคุณก็คือคนนี้เนาะแล้วก็มีนกกระจอกมงกุฎครามนะคะนกนี่เราเก็บอย่างเยอะเลยจ้าดูสิโอ้โหอันนี้นึกว่าหงส์มันเป็นห่าน <laughs> อันนี้นกกระจอกร่มเนาะเป็นนกพิราบนกพิราบสวยมากๆโอ้โหห่างเล่นห่างซะเยอะเชียวนะแต่สุนัขพันธุ์พิเศษก็คือมี3ตัวนะคะ3คนกลไกเครื่องรางมีอันสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ถ่ายคือตัวใหญ่ๆเนาะ แต่ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะไปถ่ายเก็บให้หมดก็ได้นะคุณไม่ได้มีอะไรเสริมพิเศษนะคะ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คลิปมีเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ